ว้าว คาเฟ่ กาแฟเช้าของวันที่สาม ที่นอร์เวย์เนี่ยวันที่สี่แล้วค่ะ เป็น เช้าวันที่สี่มีแดดรำไรแล้วก็ ลมบ้าง เดี๋ยวก็มีฝนมาบ้าง ไม่ได้ เอ่อเดือนนี้มีทั้งลมทั้งแดดทั้งฝน <laughs> ตอนนี้มีปัญหาก็คือท่อน้ำ เอ่อ ที่เราอาบน้ำ เอาท่อน้ำเนี่ย มันหัก เราอาบน้ำทิ้งอะ หักต้องซ่อมเองนะ ดีแต่มีคนเห็นนั่นน่ะเราไม่ขับต่อ โชคดีไปหักเมื่อกี้นะคิดว่า หนาวมากเพื่อนๆ เย็น วันนี้ ไปเราก็วันนี้ก็เราก็ต้องขับไปต่ออีก เอ่อที่หนึ่งเพราะว่าตรงนี้มันหนาวมาก นี่ก็คือว่าอันนี้ถ้าใครมีแอปตัวนี้ก็จ่ายตังค์ได้เลย Because I nak
Zweihundertfünfzig
Wie cool
Krone.
โกรน สองร้อยห้าสิบโกรน เงินยูโร Wie viel Euro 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 was
Fünfundzwanzig.
fünfundzwanzig pro Nacht โอ้แพงอยู่นะคืน ต่อคืน อันนี้เมือง Wie heißt es nochmal? Staka oder
Ja,
นาวางะ เมืองสตาวังอะ ไป Tankstelle dann wieder umdrehen นะ เราเห็นที่เติมน้ำของที่นี่ ต้องกลับรถ กลับรถ ไปเติมน้ำขับผ่านมาเห็นขับผ่านมองไม่ทันเห็น อ่า Kannst reingehen Tankstelle แล้วกลับรถก่อน แล้วก็ไปเติมน้ำ น้ำที่เราอาบที่เราใช้อะนะ ใกล้จะหมดแล้วมันหลายวันแล้ อันนี้เราย้อนมา
Scharfe Kurve rechts.
Langsam,
Scharfe Kurve rechts.
langsam. เอ่อเราจะไปเติมน้ำ
Nach dreihundert Metern, wenn möglich, bitte wenden und folgen der E neununddreißig Richtung
Fahr langsam, dann gehen wir rein, jetzt links. Links.
Wenn möglich, bitte wenden.
Hier jetzt langsam. Auto kommt.
Folgen Sie dem Straßenverlauf für fünfzehn Kilometer.
Ja. Jetzt, jetzt gleich, jetzt gleich. Ja. Dann links, ganz links, ganz links.
Nein.
Nicht. Da drüber.
Wo sind wir denn?
Hier. Der da, der. Rechts jetzt. Äh, links Seite jetzt.
Scharfe Kurve links. Biegen Sie links ab, direkt danach biegen Sie rechts ab.
ตอนนี้เราเห็นที่เติมน้ำใส่ในรถเรา
Das ist nur Wasser ausschütten.
เติมน้ำ ถอยหลังมาเติมน้ำถอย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 โอเค Jacke nehmen, ist kalt. Oh. น้ำไว้สำหรับล้างจานสำหรับอาบ หรือสำหรับที่เราเข้าห้องน้ำห้องส้วม Wie viel Liter muss äh, kann man rein? เออน้ำฟรี นอร์เวย์น้ำฟรีนะดีจังเลย จากเราเดินทางมาสามวัน สี่วันนี้วันที่สี่ก็คือเพิ่ง เอ่อ เพิ่งจะเติมน้ำเพราะว่าน้ำก็ได้หลายวันอยู่ใส่น้ำเยอะ โอ้หนาว อยู่ริมใกล้ริมทะเล ก็ดีจังเลย ดีมาก มีที่พักให้ด้วย ที่จอดรถกว้างขวางเลยนะ อันนี้เป็นนาฬิกาที่เราใส่น้ำโดยที่เราจะดู รู้ได้เลยว่าน้ำเต็มหรือไม่เต็ม น้องเฟดแกสั่งมาทุกอย่าง โอ้ จัง
Damit.
ไฟเกือบไหม้ ไฟเกือบไหม้รถ <laughs> ดู เอาไอ้ เอาไอ้นี่ไม่ให้มันกระเด็น ไม่ให้มันกระเด็น
Einfach losfahren, aber nach der Camper abgebrannt.
ไม่ให้มันกระเด็น <laughs> เอากระดาษ เอากระดาษทับไม่ให้มันกระเด็น
Der Camper brennt.
ไม่เลย ลืมนึกไปว่ามันเป็น กะแก๊ส <laughs> นึ่งข้าวเหนียวนะ นึ่งข้าวเหนียวในรถ <laughs> ที่เหลือเมื่อวาน อุ่น อุ่นเอา เดือดแล้ว นี่ แกเอาอะไรนะ ซื้อแบตเตอรี่มาใหม่ ใส่ในรถ มันก็เลยใช้ไฟใช้อะไรโดยที่เราไม่ต้องไปเสียบที่ไหนก็ได้ เพราะว่ารถพิสาไอ้นั่น ใช้โซล่าข้างบนด้วย อันนี้ก็เกิดเวลาทำกับข้าวก็ เหม็นก็ดูด กลิ่นออกไป นะ ก็สั่งมาใหม่เหมือนกัน ทำเอาเข้ามาใหม่ อันนี้ก็ผัดง่ายๆเนาะ ซุกินี่กับเกลือกับเอ่อ เอ่อพริกไทย เอาง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่าย ล้างแล้วพี่น้อง เราพักเที่ยง พักกินอาหารเที่ยง ก่อนจะออกเดินทางต่อ ตอนนี้สเต็กให้อังกฤษแล้วก็ผัดผัก เรามาจากเยอรมันเพราะว่าดีนะหอบมาจากเยอรมันเยอะอยู่ ที่ที่นี่ของแพงมากเพื่อนๆ ดูแบตเตอรี่ซะก่อนแบตเตอรี่ เวลาเราเดินทาง อังกฤษสั่งแบตเตอรี่พิเศษสำหรับมือถือพี่น้อง ชาร์จมือถือโยดูซะก่อน โอ้ชาร์จตรงนี้ นี่เก็บแบตเตอรี่หมดพอดี เปิดเสร็จแล้วชนแป๊ดดิได้กับมือซะเอาผีกินคนเดียว ผัดหนึ่งลูกอ่ะป๊าป๊า mit bisschen Chili. Ach, der soll Guten Appetit.
Dankeschön, Frau Schmidt.
Jetzt kannst du nehmen. Hier ข้าวเหนียวป๊าป๊ากินข้าวเหนียว กับช้อนส้อมเหรอ Guten Appetit.
Dankeschön.
<laughs> ของพี่สากินแค่นี้พอ เอ๊ะเอ๊ะคะกินข้าวเพื่อนๆ
Habt ihr noch?
Was backe ich gar nicht? Ich back gar nicht mehr. Hä?
Nicht mehr?
Das sitzt da an Dinge. อืม อย่างพัดลม กินข้าวกันเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้พี่สาก็อยู่ในนอร์เวย์เอ่อวันที่สี่แล้ว กำลังตอนนี้กำลังจะขับรถไปหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านเปแก ก็มีทั้งฝนมีทั้งเอ่อแดดนิดนึงรำไรแล้วก็ลม อากาศก็ เอ่อ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า ก็ไม่หนักก็ไม่หนักเท่าไหร่ ก็สวยประเทศนอร์เวย์สวยมากดู ดูถนนหนทางวิวรอบข้างๆ เอ่อบ้านเมืองเขาสวยมาก มันสวยทุกมุมเลยไม่ว่าแต่เราจะไปมุมไหนเนาะก็เลยอยากเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมพี่สาขอบคุณมากๆค่ะ